ช็คด่วนเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ500บาทรอบที่2เงินพอหรือไม่พอจ่ายวันไหนเงินประกันรายได้ข้าว2ชนิดเนี่ยจะได้วันไหนได้แน่หรือไม่จ่ายวันไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรประกันราคาข้าววุ่นมากนะคะงบไม่พอจ่ายจับตา 29 ธันวาคมพาณิชย์นัดประชุมด่วนแก้ปัญหาทุบโต๊ะขอครม.เพิ่มชดเชยเกษตรกรปลูกข้าวมากกว่า1ชนิดนะคะนั่นก็คือ ความคืบหน้าสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 หรือประกันราคาข้าวส่วนต่างนะคะเพิ่มเติมจากกรอบวงเงินงบประมาณเดิม 18,096 ล้านบาทเป็น 46,807 ล้านบาทนะคะจำนวนเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์มากกว่า 4.5 ล้านรายมีความคืบหน้าว่าจำนวนเงินดังกล่าวไม่เพียงพอสำหรับการจ่ายเงินชดเชยในส่วนเกษตรกรที่ปลูกข้าวมากกว่า1ชนิดนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะก่อนเข้าเนื้อหานะคะพี่บุ๋มก็อยากฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ แหล่งข่าวจากกระทรวงพาณิชย์นะคะเผยว่าวันที่ 29 ธันวาคมจะมีการนัดประชุมด่วนในการจ่ายเงินชดเชย เงินประกันรายได้เกษตรกรในกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวมากกว่า1ชนิดจะทำอย่างไรเนื่องจากทางธกส.กับทางกรมส่งเสริมการเกษตรมีตัวเลขที่ยังไม่ตรงกันมีปัญหาจึงทำให้ยังไม่สามารถจ่ายเงินชดเชยประกันราคาข้าวให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ได้เพราะว่าเงินที่ขออนุมัติครม.ก่อนหน้านี้ประเมินแล้วว่าไม่เพียงพอซึ่งในเบื้องต้นจะพิจารณาจะต้องนำตัวเลขจำนวนเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนในกลุ่มนี้มีเท่าไหร่และการชดเชยในแต่ละรอบจะต้องใช้เงินมากเท่าไหร่หากไม่รอบคอบเกรงว่าตัวเลขจำนวนเกษตรกรจะบวมขึ้นมาอีกภายหลังจะมีปัญหาอีกมากมายตามมาดังนั้นเพื่อเป็นการสรุปตัวเลขให้ชัดเจนว่ามีเกษตรกรเท่าไหร่กันแน่ทางเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้แจ้งในที่ประชุมว่าไม่สามารถปิดกั้นไม่ให้เกษตรกรมาขึ้นทะเบียนได้ประเมินคร่าวๆว่าจะมีประมาณ 4 ล้านไร่อย่างไรก็ตามต้องจับตาผลการประชุมในวันนี้นะคะว่าจะมีการเคาะแก้ปัญหาอย่างไรท้ายสุดแล้วจะต้องขอครม.เพิ่มเติมเป็นรอบที่2จากเดิมในรอบแรก 46,800 807หมื่นล้านบาทจะเพิ่มอีกเป็นเงินเท่าไหร่ หลังจากเมื่อผ่านคณะทำงานเห็นชอบแล้วจะต้องส่งให้นบค.เห็นชอบต่อไปก่อนที่จะส่งเข้าครม.ซึ่งในรอบนี้อาจจะขอพ่วงกับเงินค่าช่วยเหลือชาวนาในรอบที่2อีกไร่ละ500บาทรับสูงสุด 10,000 บาทก็มีความเป็นไปได้อย่างไรก็ดีเกษตรกรกลุ่มนี้ไม่ต้องกังวลอย่างแน่นอนนะคะรัฐบาลจ่ายแน่นอนหากมีการอนุมัติแล้วก็คาดว่าจะเป็นหลังปีใหม่เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินรายได้ด้วยตนเองดังนี้นะคะคือคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของธกส.นะคะก็ใส่เลขประจำตัวประชาชน13หลักนะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้แม่บุ๋มก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าชาวนาทุกคนนะคะจะได้รับเงินกันทั่วหน้าครบทุกบาทนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวนาทุกๆคนเลยนะคะฝากกดติดตามช่องแม่บุ๋มไปด้วยนะคะเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบข่าวเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ